ผม ฟังท่านรัฐมนตรีซึ่งมีความรู้จักกันมักคุ้นกันดีอ่านตอนเช้า ชี้แจงแถลงก็ฟังได้ในระดับหนึ่งก็ขอบคุณ แต่ไปอ่านในเนื้อหาสาระจริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่าไม่รู้ปฏิรูปไปข้างหน้า หรือจะย้อนยุคไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว เพราะผมไม่เห็นความก้าวหน้าอะไรเลย วันนี้บ้านเมืองเราเนี่ย เด็ก นอกจากเศรษฐกิจพังอะไรพังแล้วเด็กนักเรียนก็พัง นะครับเพราะอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ไม่มีงบประมาณก็ไม่พร้อม แล้วจะให้เด็กมันอ่านออกเขียนได้ผมจึงบอกว่าสำคัญกว่ารัฐธรรมนูญนะครับแต่วันนี้ ไปประเมินดูไป ออกแบบดู เด็กด้อยคุณภาพ ไปเรื่อยๆไม่ใช่เพราะใครหรอกครับเพราะผู้มีอำนาจผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม พรรคเพื่อไทยผู้แทนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวยร่ำรวยประสาทประกาศหวานข้าวสารงอมพร้อมวัฒนธรรม ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศ จุดจุดจุด ผมในฐานะที่เป็นครูมาก่อนท่านประธานคงไม่ต้องอธิบายนะครูนำหน้า ผมรอครับ ว่าจะดูรูปดูแบบ ที่กรรมการอิสระไปทำมา แล้วก็ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ เพราะกฎหมายฉบับนี้เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปที่รัฐธรรมนูญเขียนบังคับไว้มาตามหลังของคณะปฏิวัติ จึงมาเป็นการปฏิรูป ท่านประธานครับผม ฟังท่านรัฐมนตรีซึ่งมีความรู้จักกันมักคุ้นกันดีอ่านตอนเช้า ชี้แจงแถลงก็ฟังได้ในระดับหนึ่งก็ขอบคุณ แต่ไปอ่านในเนื้อหาสาระจริงๆแล้วเนี่ย ผมมองว่าไม่รู้ปฏิรูปไปข้างหน้า หรือจะย้อนยุคไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว เพราะผมไม่เห็นความก้าวหน้าอะไรเลย ก็จะมีอยู่ไม่มาก ที่พูดถึงเด็กๆท่านประธานรู้ไหมครับว่าความรู้สึกของผมที่คนที่เป็นครูเนี่ย จริงๆพรบของการศึกษาชาติเนี่ยมันน่าจะสำคัญกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเสียอีกครับ แต่เอาละ ถ้าเราไปบอกว่ากฎหมายอื่นสำคัญกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาเขียนไว้ชัดเจนว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองของประเทศ อันนี้ผมรับได้ แต่ถ้าพรบการศึกษาชาติเขียนไว้ไม่ดี เด็กอ่านไม่ออกคิดไม่เป็นทำไม่ได้ สังคมมีแต่คนโง่เนี่ย ตามนโยบายของผู้มีอำนาจในบางคนวันนี้อยากเห็นคนในบ้านเมืองมันโง่แล้วง่ายต่อการปกครองเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับกับการที่มีรัฐธรรมนูญ วันนี้ผมก็พยายามอ่านครับท่านประธานที่เคารพครับปรากฏว่าย้อนยุค วงการศึกษาเนี่ย โดนทำลายไปทั้งหมดในระบบเชิงโครงสร้าง เห็นคณะกรรมการอิสระที่เขียนมาเนี่ยแต่ไม่ทราบว่าอิสระจริงหรือไม่ คำสั่งคอสอชอที่ไม่น้อยกว่าสิบแปดฉบับเนี่ย ที่มาทำลายหลังจากการปฏิรูปเนี่ยทำลายองค์กรครูเกือบทั้งระบบเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เวลามันจำกัดจริงๆครับท่านประธานครับเจ็ดนาที ผมก็ได้แต่ตั้งความหวัง กับสี่สิบเก้าอรหันต์คือคณะกรรมาธิการที่กำลังจะไปทำหลังจากผ่านวาระหนึ่ง ผมเองและคณะนี่สสชูวิทย์สสชัยรัตน์นี่สสสิงหพลหรือสสสยามที่นั่งเนี่ยเราเตรียมการที่จะไปแปลยติกันทั้งหมด เพราะเราเห็นแล้วว่าย้อนยุค เพื่อง่ายๆ กับเอามาเป็นรัฐราชการเหมือนที่ผมอภิปรายไว้เมื่อสองวันที่ผ่านมา ผมดูสังเกตกฎหมายทุกฉบับโดยเฉพาะกฎหมายครูนี่เขาเป็นอิสระ เขามีไตรภาคีสมัยก่อนก็มีตัวแทนที่มาจาก ตัวแทนโดยตำแหน่งเขาเรียกไตรภาคีท่านประธาน มีตัวแทนจากตำแหน่งตัวแทนจากครูตัวแทนจากผู้ทรงคุณวุฒิแต่วันนี้โดนยกเลิกไปหมด แล้วแถมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไปควบคุมกำกับ ดูแลโครงสร้างขององค์กร จริงๆผมจะพูดตอนท้ายแต่ผมกลัวเวลาไม่ทัน นั่นแปลชัด เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ถามคนเคยเป็นอดีตผู้ว่าที่มาเป็นวุฒิสมาชิกดูเขาก็ไม่อยากไปทำงานอยู่ตรงนี้ เพราะงานในทุกกระทรวงทบวงกรมที่เขาได้รับมอบหมายไปจากส่วนกลางเนี่ยเขาก็หนักอยู่แล้ว ที่จะไปทำที่จะไปดำเนินการเพื่อให้เข้าเป้าตามที่รัฐบาลกลางต้องการ ครูเขาเรียกร้องเขาต่อสู้กันมาอันยาวนานกว่าเขาจะหลุดบ่วง จาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีผู้ว่าไปควบคุมในวันนั้น จนมาเป็นอิสระของเขาแต่ในที่สุด คำสั่ง ที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กลับเข้าไปครอบงำแล้วกำลังจะมาถึงพรบการศึกษา แต่ผมบอกแล้วนะท่านประธานว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีซะเลยมันก็มีบ้างอุตส่าห์ลงทุนนี่หมดค่าเบี้ยเลี้ยงคนไปเขียนไม่รู้เท่าไหร่ครับ หมดค่าที่พักแล้วการทำประชามติก็ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้จะทำได้ขนาดไหน ผมมีรายชื่อของบางคนที่ไปเป็นกรรมาธิการผมบอกว่าช่วยกลับไปทำประชามติมาดูใหม่สิ ว่าครูก็ต้องการไหมสังคมก็ต้องการไหมชาวบ้านก็ต้องการไหมองค์กรต่างๆก็ต้องการไหม ผมไม่ลงไปในรายละเอียดในเนื้อหาแล้วครับท่านประธานครับเพราะว่ามันมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบมาตราหนึ่งร้อยสิบมาตราให้อภิปรายอยู่เจ็ดนาทีนี่มันคงเป็นไปไม่ได้ครับแต่ผมอยากจะพูดภาพรวมไว้ วันนี้สรุปใจความได้ก็คือพรบการศึกษาที่มันเกี่ยวข้องกับเด็ก วันนี้ทำยังไงเด็กมันคิดเป็นทำเป็นอ่านออกเขียนได้แก้ปัญหาได้มีคุณธรรม มีความสำนึก ในสถาบันหลักของชาติปลูกฝังเข้าไป นะครับไปออกแบบหลักสูตรอย่างไร ให้เด็กกล้าคิดให้เด็กกล้าทำแล้วให้คนอ่านออกเขียนได้จริงๆ คิดเป็นแก้ปัญหาได้เข้าใจหลักวิทยาศาสตร์ มาดูที่ครูบุคลากรทางการศึกษาวันนี้ก็หวั่นไปทั้งประเทศ หลังจากที่ยุคพวกผมมาเป็นผู้แทนใหม่ๆไปตามกฎหมายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีตำแหน่งผู้อำนวยการให้มีครูชำนาญการครูเชี่ยวชาญครูเชี่ยวชาญพิเศษ วันนี้เขายังมองไม่เห็นว่าเขายังอยู่ได้ไหมตำแหน่งผู้อำนวยการเขาจะต้องดึงกลับมาอีกไหมเหมือนที่เป็นกระแสข่าวจากผู้อำนวยการมาเป็นครูใหญ่เขาอุตส่าห์สอบจากครูใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่มาเป็นผู้อำนวยการแล้วจะยูเทิร์นเขาตอนนั้นในเบื้องต้นกลับไปเป็นครูใหญ่ มันเกิดอะไรขึ้นกับกรรมการที่ไปยกร่างเขียนกฎหมายการศึกษาชาติ มาดูครูความก้าวหน้าของครูเขาจะมีขนาดไหน ความมั่นคงในชีวิตของเขาจะมีขนาดไหน มาดูศึกษานิเทศ ศึกษานิเทศเขาจะเดินยังไงเขาจะทำงานยังไง แล้วบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องคณะกรรมการสถานศึกษาวันนี้เขาจะเข้ามามีบทบาทไหม เขาจะได้โอกาสจากรัฐบาลไหมที่เขาทำงานเสียสละมาตลอดวันนี้มาคิดเรื่องเครื่องราชมาคิดค่าตอบแทนให้เขาบ้างในบางส่วนเพื่อเขาจะได้มีโอกาสขับเคลื่อนทางการศึกษา ดูที่งบประมาณจัดไปให้จริงไหม งบประมาณปีนี้ก็ไปตัดกระทรวงศึกษาหลายคนพูดถึงครูโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดกลางโรงเรียนขนาดใหญ่ ผมไม่เชื่อ ว่ารัฐบาลนี้ใช้ความจริงจังและจริงใจกับเรื่องของการแก้ปัญหาของประเทศที่จะให้คนอ่านออกเขียนได้คิดเป็นทำเป็นเก่งวิทยาศาสตร์ มาดูองค์กรอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคำสั่งคสชยกเลิกหมดองค์กรที่เป็นระบอบประชาธิปไตย นะครับที่ปกครองในตนเองเพื่อตนเอง แล้วก็ดูแลกันตนเองโดนยกเลิกไปหมด นี่คือความน่าเป็นห่วงกับท่านประธานที่เคารพครับ ผมก็เลยเอาละครับท่านประธานกดอ่อนแล้ว ผมเข้าใจครับแต่ขออีกนิดเดียว ผมฝากไปจริงๆนะครับฝากอรหันต์คำว่าอรหันต์คือสี่สิบเก้าคนที่ไปทำ ท่านไม่ต้องรีบ ท่านทำให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับ วันนี้บ้านเมืองเราเนี่ย เด็ก นอกจากเศรษฐกิจพังอะไรพังแล้วเด็กนักเรียนก็พัง นะครับเพราะอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ไม่มีงบประมาณก็ไม่พร้อม แล้วจะให้เด็กมันอ่านออกเขียนได้ผมถึงบอกว่าสำคัญกว่ารัฐธรรมนูญนะครับ เพราะถ้าคนในบ้านเมืองนี่ฉลาดคิดเท่าทันผู้นำ คิดเท่าทันคนที่มีอำนาจ ผมคิดว่าวันนี้บ้านเมือง มันก็จะ เดินไปได้ดีกว่านี้ แต่วันนี้ ไปประเมินดู ไป ออกแบบดู เด็กด้อยคุณภาพ ไปเรื่อยๆไม่ใช่เพราะใครหรอกครับเพราะผู้มีอำนาจผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เอาเลยครับท่านประธานครับ เมื่อหมดเวลาผมก็เคารพในกติกาพวกผมและคณะที่นั่งกันอยู่เนี่ยซึ่งมีความห่วงใยในการศึกษาของชาติโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็สร้างแท็บเล็ตท่านนายกทักษิณก็มาทำให้ครูมีการก้าวหน้าท่านนายกชวนก็มาทำเรื่องอาหารกลางวันนมโรงเรียนอาหารโรงเรียนสามคนนี้เป็นบุคลากรที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างคุณูปการให้กับบ้านกับเมืองให้กับเด็กนักเรียนให้กับโรงเรียน แต่ยุคทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับนอกจากไปทำลายระบบก็แล้วก็ยังไม่เห็นความก้าวหน้าครับขอกราบขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ